เดี๋ยวช่วงนี้เรามาดูเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะจากที่มีกรณีกันที่ต้องบอกว่าการปักหมุด
ครับ
เกิดขึ้นในไทยเนี่ยจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ วันนี้มีการประชุมกันแล้วนะคะ ว่าจะวางแผนปักหมุดชั่วคราวกัน หลักเขตก็คือ 42 ถึง 47 บริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว แล้วก็บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วก็คือกรณีที่ยังคงเป็นปัญหาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมมีการพูดคุยได้ข้อสรุปกันนะคะ จะเริ่มดำเนินการปักหมุดชั่วคราวฝั่งไทยวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ดูเหมือนว่าท่าทีของฝ่ายกัมพูชาเนี่ย เหมือนจะดีขึ้นนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็ต้องพูดตรงๆว่ายึกยักกันพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่เพราะว่าเป็นพื้นที่อธิปไตยไทยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้เองก็มีการกระทบกระทั่งกันพอสมควรหลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็เลยพูดคุยหารือกัน 7 ชั่วโมงได้นะคะ
ครับ
ค่อนข้างนานพอสมควร โดยวันนี้พันเอกเกรียงไกรบุญเติมผู้อำนวยการกองภูมิศาสตร์และกรมแผนที่ทหารกองทัพไทย ในฐานะหัวหน้าคณะปฏิบัติคณะสำรวจปักหมุดชั่วคราวฝั่งไทย วันนี้ท่านก็ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้นๆค่ะ บอกว่าการประชุมนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กัมพูชาก็ไม่ได้มีการต่อรองอะไรวันนี้นะคะ
ครับ
โดยจะสามารถเริ่มกระบวนการปักหมุดชั่วคราวได้วันพรุ่งนี้ก็คือ 19 พฤศจิกายน เริ่มจากหลักหมุดที่ 42 บ้านหนองหญ้าแก้วเป็นจุดแรก ส่วนพรุ่งนี้จะมั่นใจได้อย่างไร กัมพูชาจะมาร่วมหรือไม่ก็คงจะต้องรอดูกันในวันพรุ่งนี้
คือตอนนี้เวลาเราคุยกับเขานะครับโดยเฉพาะเรื่องนี้แหละเรื่องปักหมุดเรื่องของดูทุ่นระเบิดเนี่ย คือโอ้โหเดาใจยากมาก
ค่ะ
บางทีก็ร่วมมือกับเราบางทีก็แบบวันก่อนน่ะยึกยัก
ใช่ค่ะวันประชุมอาจจะโอเคแต่พอถึงวันจริงๆอาจจะเบี่ยงเบนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
ครับคือฝ่ายไทยเนี่ยต้องการที่จะปักหมุดชั่วคราวเนี่ยจะได้ชัดมันจะได้ไม่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างสองฝ่าย
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้เกิดการเจรจากันที่เป็นข้อมูลเดียวกันนะคะ
ครับ
ซึ่งรายงานที่ออกมาเพิ่มเติมเนี่ยการประชุมวันนี้ค่อนข้างเข้มข้นพอสมควรเพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็คือ7ชั่วโมงด้วยกันเดิมทีจะมีการเจรจา3หัวข้อก็คือเรื่องของการบินโดรนสำรวจพื้นที่การปักหมุดชั่วคราวในพื้นที่อ้างสิทธิ์และการรังวัดพื้นที่แต่ปรากฏว่า7ชั่วโมงที่ประชุมกันสามารถตกลงร่วมกันได้เพียงแค่2ข้อ
ครับ
ก็คือเรื่องของการบินโดรนและการปักหมุดชั่วคราวในพื้นที่อ้างสิทธิ์เพราะฉะนั้นการรังวัดพื้นที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ก็จะไม่สามารถตกลงร่วมกันได้เพราะว่ากัมพูชาต้องการเข้ามารังวัดในพื้นที่ประเทศไทยค่ะ
ครับ ไม่ยังไม่ควรเข้ามามั้ง อ่ะก็ไม่เป็นไร2จาก3ก็ถือว่าเป็นเรามองเป็นมุมบวกก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแล้วก็อยากให้จบเร็วๆใน2พื้นที่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของทุ่นระเบิดนะครับทางศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่3มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบ้านสายโท10ใต้สายตะกูบ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับเป็น
ค่ะ
sector ที่1ขนาดพื้นที่ประมาณ 178,000 ตารางเมตรดำเนินการตรวจสอบทางเทคนิคพื้นที่ได้พื้นที่ปลอดภัยจำนวน 4,988 ตารางเมตรคิดเป็น 2.79% ไม่พบทุ่นระเบิดนะครับอันนี้คือตรวจสอบในวันนี้นะครับแล้วก็ sector ที่2นะครับขนาดพื้นที่ประมาณใกล้เคียงกัน 170,000 กว่าตารางเมตรดำเนินการตรวจสอบทางเทคนิคได้พื้นที่ปลอดภัยจำนวน 4,752 ตารางเมตรคิดเป็น 2.7% ไม่พบทุ่นระเบิดนะครับ
ซึ่งการสรุปผลปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดพื้นที่บ้านสายโท10ใต้ตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมมาจนถึงปัจจุบัน sector ที่ 1 ค่ะได้พื้นที่ปลอดภัยจำนวนทั้งสิ้น 53,534 ตารางเมตรคิดเป็น 29.95% คงเหลือพื้นที่ต้องสงสัยยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดอยู่ที่ประมาณ 125,196 ตารางเมตรคิดเป็น 70.05% ส่วน sector ที่ 2 ได้พื้นที่ปลอดภัยจำนวนอยู่ที่ 50,848 ตารางเมตรคิดเป็น 28.84% คงเหลือพื้นที่ต้องสงสัยยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดจำนวนอยู่ที่ 125,448 ตารางเมตรคิดเป็น 71.16% ค่ะ